วันนี้เรามากิน <coughs> ติ่มซำ
พนักพนักงานอะไรแล้วลืมไปแล้วพนักงานอะไรนะคะคุณนี้
เหรอ
Mayflower
เม
เม
เมฟลา
ฟลา
ฟลา
เวอร์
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 ดอกไม้ในเดือน
งาน
พฤษภาคม
มิถุนาก็ลดเลยดอกไม้
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
ผมไม่อยากกินแป้งเอาไว้ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวกินอย่างอื่นไม่ได้
ขนมผักกาด
จะเอาแค่ชิ้นเดียว
มาต้องเยอะ
อืมมีการไม่กินแป้งด้วย
ใช่ค่ะชั่วโมงไม่อยากเอาอันเนี้ย
ได้ค่ะ
อืมกำลังร้อนเลยเขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ย
ผัดไข่
ผักกาดแก้ว
ผักกาด
ฉันก็เฉยเฉยไปเรียกผักกาดผักกาดแก้ว
อืม
จากแก้ว
ก็ต้องลองทุกเมนู
มีของหวานด้วยนะ
อืมอร่อยนะ
อืม เดี๋ยวก็ก็อร่อย
บะแตกวันเนี้ย
กินไม่ถูกอะ
ไม่อะไรอะค่ะ
ปลา
อืมคุณผลิตชิมบ้างอร่อยอร่อย
ถ้าเธอจะกินข้าวนะ ถ้าเธอจะกินข้าวเขาก็มีข้าวผัดนะ
ข้าวผงข้าวผัดมีเต็มเลยพี่ติ๊ก
ข้าวผัดอย่างอะไร
ผัดอะไรอีกคะ
ข้าวผัดปลาเค็มอะไร
ข้าวผัดปลาเค็มข้าวผัด
เหรอเค็มไม่น่าจะดีนะสำหรับหนูอะ
แล้วมีแล้วข้าวผัดอย่างอะไรทุกอย่าง
แต่เก็บเอาไม่อยู่แล้วล่ะอย่างเงี้ย
มีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ มันเป็นกระดูกหมูไง
ผัดหยางโจวเป็นไงอ่ะน่ากินอ่ะ
มีนี่ไงข้าวผัดอย่างอย่างโจ
ผัดหยางโจว
สั่งเลยพี่ติ๊กพี่ติ๊กเกี๊ยวก็อร่อยนะ
ข้าวผัด
เฮ้ย
อันนี้เยื่อไผ่
วาง
เยื่อไผ่ของพวกเรามีเยื่อไผ่
น้องจ๋าถ้าจะขอ
เดี๋ยวน้ำ
ถ้าจะขอน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็ให้ไหมนะ
ได้หนูให้
อุ้ยน่ารักมากเลย
ขอบคุณค่ะ
พี่โบเกี๊ยวน้ำ
อ่ะ
พี่ขอแก้เลี่ยนสักนิดเถอะ
กุ้ง
พี่ก็น่ารักมาก
อันนี้
อันนี้ข้าวโพดอ่ะข้าวโพด
เลย
ข้าวโพด
ข้าวโพดเนื้อปูค่ะ
สองที่ไงคนละที่ไง
นี่มีฮกเกี้ยนค่ะ
มีฮกเกี้ยน
โอ้ยใครสั่งอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
พี่
มีฮก
นะคะ
ติ๊กเหรอ
อันนี้ของพี่โบ
ค่ะ
อันนี้ของพี่โบ
อันนี้ขออีกถ้วยได้ไหมคะ
กินด้วยกันพี่โบ
นี่ของ
กินมีฮกเกี้ยนกินด้วยกันกินไม่หมดหรอก
อืม
โอ้ยไม่เอาข้าวแล้วสิถ้ามีฮกเกี้ยนเนี้ย
แม่ส่งให้พี่ติ๊กเลย
อืม
สั่งดิข้าวเขาสั่งได้
เออเข้าไป
ของเจ๊ขอลืมอร่อยจัง
ไม่ใจจับกินเลย
สั่งได้
ตัวแก่ผิวทุเรียนเด็กอุ้ย
คุณนิดเอาไหมคะหมี่ฮกเกี้ยน
น้ำซุปเขาเขาเป็นผู้ดีผู้ดีน้ำซุป ดูรสชาติแบบเป็นผู้ดีมาก
อืม
หมี่ฮกเกี้ยนนี่พอโดนเป็ดโดนอะไรนี่คือไปจบเลย
อร่อยมาก ต่อนะคะ
เอาเลยค่ะ
ค่ะ
บาร์บีคิวต้องมาแล้วหนึ่ง
นี่
บาร์บีคิวต้องมาอีกแล้วหนึ่ง
ที่ไหนอ่ะ
ก็บาร์บีคิวไง
ที่ไหนอ่ะ
ในเนี้ย
ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
นี่ไง BBQ นะ
แล้วมันมาตอนไหนอ่ะสั่งไปแล้วเหรอ
นี่ไงฮะ เนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ว่าแล้วหมดจานแล้วถึงจะรู้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ